สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นะคะนี่นี่ค่ะมาคู่กับบ่าวเนี่ยเราสองคนมาเป็นพิธีกรให้กับญาติของเราเองนะคะที่ ซี พี ซี ค่ะ เดี๋ยวคอยชมนะคะว่าเราสองคนจะเป็นพิธีกรได้มากน้อยขนาดไหนแต่สู้ตายค่ะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันนะคะ 瞬间，尊敬的各位贵宾、各位亲朋好友，还有亲爱的小朋友们，大家中午好！กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ในการใช้ชีวิตคู่ตลอดไปค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้ ที่เป็นวันสำคัญของคู่บ่าว กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน Yulee Saefang และ
ผมสัญญาชวลิตมนตรีกุลครับ ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรของงานในวันนี้ครับผมก็เอ่อในนามตัวแทนของเจ้าภาพนะครับ เราสองคนขอกล่าวต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขความทรงจำและงานเลี้ยงรับรองเนื่องในงานพิธีมงคลสมรส ระหว่างคุณสุวรรณาธงชัยสว่าง หรือคุณเหมยครับ และคุณสตีเฟนนิวประเสริฐหรือคุณสตีฟนะครับผม
ก่อนที่จะมาเจอกับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรา เราจะแนะนำประวัติคร่าวๆให้ทุกท่านได้ รู้จักกันก่อนเนาะ
งั้นเราเริ่มต้นที่ฝั่งเจ้าสาวก่อนนะครับสำหรับเจ้าสาวของเรานะครับ คุณสุวรรณาธงชัยสว่างหรือว่าคุณเหมยนะครับ เป็นบุตรสาวคนสุดท้องหรือคนที่ห้าครับ ของคุณพ่อนายประพันธ์ธงชัยสว่าง และคุณแม่นภาพรชานำพรครับผม จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะ เอส ไอ ไอ ที มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ระดับปริญญาโท E-commerce อาร์ เอ็ม ไอ ที University of Melbourne Australia และปริญญาโท Logistics อาร์ เอ็ม ไอ ที University Melbourne Australia ครับ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Senior Sales Manager ที่บริษัท Just Green Agriculture Product ครับ
เจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะคะ คุณสตีเฟนนิ้วประสิทธิ์นะคะ หรือคุณสตีฟนั่นเอง เป็นบุตรชายคนโตในพี่น้องสองคนนะคะ ของคุณพ่อสุชาตินิ้วประสิทธิ์ค่ะ คุณแม่พันนีนิ้วประสิทธิ์ค่ะ การศึกษาระดับปริญญาตรี Business Management Santa Monica College และ Santa Monica California ยู เอส เอ ค่ะ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่ง Owner of Consulting Firm ที่ Direct Management Group ยู เอส เอ ค่ะ
ขอเชิญทุกท่านร่วมชื่นชมภาพแห่งความรักความผูกพันของทั้งคู่ครับ พร้อมๆกันจาก Wedding Presentation ชุดนี้ครับ เชิญชมครับ
ค่ะ在我们要一起迎接今天的一对新人，首先我们一起来观赏这一对新人特别精心准备的这一段视频，请欣赏。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่งานแต่งงานของเรา เหมยเป็นลูกเล็กสุดในบ้าน และมีพี่น้องห้าคน
เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ดูแล้วยังตื่นเต้นแทนคู่บ่าวสาวเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะถึงเวลาอันสมควรแล้วนะคะ ที่เราจะได้พบกับผู้หญิงที่แสนสวยที่สุดนะคะ และก็ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณตรงนี้นะคะ หล่อที่สุดค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ วันนี้เจ้าสาวของเราสวยมากๆเลยนะครับผม
สวยจริงสวยจังไม่เบาเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวขึ้นบนเวทีค่ะ ขอบพระคุณ
ลำดับต่อไปนะครับกระผมขอกราบเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวครับ และคุณแม่เจ้าบ่าวขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวคำอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญประธานในพิธีครับผม
ค่ะ接下来我们有请今天的证婚人，泰国云南会馆詹时美理事长祝贺词，有请。
接下来有请建华校友会会长刘谢坤会长上台挂花串，清迈云南会馆前会长何国强、贤抗利上台挂花串，清莱云南会馆前会长马应光先生致辞，大其力大华理事会前会长蒋家明先生致辞。新郎新娘把切好甜蜜的蛋糕分享给在座的所有贵宾，也为他们开启属于自己的美好未来生活。蛋糕的形状是团团圆圆，蛋糕的味道是香香甜甜，蛋糕的寓意是和和美美。我们的祝福是愿两位新人同心协力，相爱百年。诉说爱情的甜蜜，感受婚姻的魅力，展现新的风采，留下咱们的瞬间。今天茶家多个儿子，潘妮妈妈多个女儿，两家一条心，黄土变成金。新娘的爸爸查崇昌先生，现任泰国云南会馆常务副理事长，国文中学泰国区校友会会长，热心公益，乐善好施，广交朋友，童叟无欺，相思满天下，服务同乡数十载，贡献良多。
เราจะเป็นช่วงเบรกให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ก่อนที่จะมาดำเนินการต่อเซอร์ไพรส์นะครับผม
เซอร์ไพรส์กันนะคะในหลัง ใช่ วันนี้นะคะเราแอบกระซิบก็ได้นะน้องซันเนาะเราแอบกระซิบกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและแอบกระซิบกับเจ้าบ่าวสักนิดนึงอันนี้กระซิบหรือเปล่าเขาเรียกว่ากระซิบไหม
กระซิบครับ
เอากระซิบเหรอคะโอเควันนี้เจ้าสาวของเรามีงานเซอร์ไพรส์ให้กับเจ้าบ่าวของเรา
ใช่ครับ
แต่วันนี้ครึ่งแรกนี้เราพักกันแค่นี้ก่อน
ใช่
และเดี๋ยวเรามาต่อกันช่วงครึ่งหลังกันนะคะ ตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะเจ้าบ่าวขึ้นบนเวทีอีกครั้งนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆนะคะ organize ของเรายังไม่ทราบเรื่อง
ใช่ครับ
พิธีกรก็เพิ่งทราบประเดี๋ยวนี้
ใช่
เจ้าบ่าวก็ยิ่งตื่นเต้นเพิ่งทราบวินาทีนี้ค่ะโอ้โหมีเรื่องราวที่ให้เซอร์ไพรส์ตลอดทั้งงานเลยทีเดียวค่ะน้องซันคะ
ใช่แล้วครับผม
เราเองก็ยังไม่รู้นะน้องซันเนาะว่าเจ้าสาวจะเซอร์ไพรส์อะไรกันนี่นะเจ้าบ่าวก็ยิ่งตื่นเต้นกันใหญ่เลยเจ้าบ่าวคะตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นใจสั่น
ไม่รู้เจ้าสาวจะทำอะไรให้กับเจ้าบ่าวคือตื่นเต้นน่าดูเลยทีเดียวนะคะ
ผมคิดว่าตอนนี้เจ้าสาวน่าจะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าสาวสุดสวยของเราหน่อยครับ
ดังๆเลยค่ะ
เจ้าบ่าวหลับตาไปก่อนนะครับ
ค่ะหลับตาค่ะไม่งั้นมันไม่เซอร์ไพรส์ค่ะเจ้าบ่าวค่ะ
เจ้าสาวน่าจะพร้อมแล้วคนดูพร้อมหรือยังครับ
คนดูพร้อมไหมคะขอเสียงปรบ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ค่ะ
อ๋อเจ้าบ่าวลืม สี่ท่านครับ
เลยค่ะ อ่าตอนนี้ค่ะจะเซอร์ไพรส์ไหมคะเจ้าบ่าวคะ
อยู่ฝั่ง ฝั่งนี้ก็ได้ครับโอเค
เซอร์ไพรส์มากเลยครับ
เจ้าบ่าวคะลีลาท่าทางของเจ้าสาวไม่เบาเลยทีเดียวโอ้โหตอนนี้นี่คือทั้งเรื่องการงานหน้าที่การงานทั้งเรื่อง entertain ทั้งเรื่องของความเป็นสุภาพสตรีในตัวของผู้หญิงคนนี้เจ้าบ่าวคะผมไม่รอดแน่ <laughs> พูดความในใจสักนิดนึงค่ะแขกผู้มีเกียรติค่ะ
คนนี้ครบทุกอย่าง ไม่มีเวลา ที่จริงเขาไม่มีเวลาที่จะมาพักผ่อนหรือทำอะไรเยอะเขาเขาเป็นคนทำงานหนัก แต่ที่เขาหาเวลามา เล่นแบบเนี้ย so happy เลย
คือ สัญญากับดิฉันเองเนี่ยรู้สึกภูมิใจแทนคุณมากๆเลยที่ได้สาวสวยคนนี้มาเป็นภรรยาในวันนี้โอ้ต้องขอแสดงความยินดีอย่างมาก นะคะน้องชายเนาะค่ะ
ขอบคุณครับ
ถามคุณเหมยบ้างดีกว่าว่านอกเหนือจากความที่คุณเหนื่อยจากการเต้นแล้วครับคุณรู้สึกยังไงบ้างครับผม
จริงๆเตรียมเพลงท่ามาเตรียมนะคะแต่จริงๆคือ มึนๆนิดนึงงงๆนิดนึงแต่ก็ทำให้เต็มที่แล้วค่ะให้แบบ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็เจ้าบ่าว มีความสุขแล้วก็
เยี่ยมยอดนะครับขอเสียงปรบมือให้หน่อย
ขอเสียงปรบมือให้กับคู่รักคู่นี้ด้วยค่ะ
ที่ทุกท่านน่าจะรอคอยนะครับสำหรับสาวโสดสุดสวยทั้งหลายนะครับผม อ่า นั่นก็คือการโยนดอกไม้จากเจ้าสาวครับแต่คราวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นการดึงช่อดอกไม้แทนนะครับขอเชิญสาวๆที่ยังโสดครับอยู่หน้าเวทีได้เลยครับผม
สาวๆค่ะ ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
สาวๆทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมไหมคะเดี๋ยวเราจะให้
พร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สามดึงเลยครับ ดึงเลยครับดึงอ่าขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะครับผู้โชคดีเรียนเชิญขึ้นมาข้างบนครับ
น้องๆสามท่านนะคะนางฟ้าตัวจิ๋วของเรานะคะที่ดึงได้ใช่ไหมคะมอบให้กับคุณเลยค่ะ ปิงปิงค่ะ คุณปิงปิงเป็นผู้โชคดีในวันนี้ค่ะขอนิดนึงขึ้นมาแล้วน้องธัญญาค่ะเราจะไม่ปล่อยลงไปง่ายๆเนาะ
ใช่ครับผมขอทราบประวัตินิดนึง
ขอเสียงสักนิดนึงก่อนละกันนะก่อนที่จะให้อ่าเราจะขอฟังสักนิดนึงจากใจของคุณนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงว่าคุณจะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป นี่ จะมีในภายในสามเดือนนี้แล้วค่ะ
น่าสนใจ
ต้องขอขอบคุณนะคะที่มาสาวๆทุกคนนะคะที่มาร่วมนะคะในกิจกรรมนี้นะคะและผู้โชคดีของเราคือท่านนี้ค่ะเก็บภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกสามเดือนหกเดือนเราคงจะได้รับข่าวดีค่ะนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะลำดับต่อไปนะคะจะมีสาวน้อยนางฟ้าผู้น่ารักนะคะสามท่านค่ะจะขึ้นมาเต้นค่ะโชว์ให้กับคู่บ่าวสาวนะคะได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องๆค่ะ
บรรยากาศในวันนี้ก็อบอวลไปด้วยความสุขนะครับแล้วก็ความหวานชื่นของความรักที่คู่บ่าวสาวมีให้กันและกันครับผมถือเป็นการเริ่มต้นของครอบครัวเล็กๆครอบครัวใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขต้องขอขอบคุณความรักที่ทำให้ทั้งคู่ได้คบกันครับและรักกันต้องขอขอบคุณความรัก ที่สร้างความสุขรอยยิ้มความประทับใจให้กับเราทุกคนในวันนี้ครับคงมีอยู่หลายคู่นะครับในที่นี้คงมองย้อนกลับไปนึกถึงวันพิเศษแบบนี้ของคุณและก็ยังมีอีกหลายๆคู่ครับที่นึกอยากให้มีวันพิเศษแบบนี้เกิดขึ้นมาเร็วเช่นกันขอให้ความประทับใจต่างๆที่เกิดขึ้นในวัน นี้ติดตามทุกท่านกลับบ้าน และสร้างความสุขให้กับทุกท่านตลอดไปครับ
ค่ะ เราทั้งคู่นะคะและทุกๆท่านในที่นี้ขอร่วมแสดงความยินดีและอวยพรคู่บ่าวสาวนะคะ คุณสุวรรณาธงชัยสว่าง คุณเหมยนะคะ และคุณสตีเฟนนะคะเอสนิวประสิทธิ์หรือคุณสตีฟนั่นเองนะคะ ขอให้ทั้งสองมีความสุขในชีวิต กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญของทั้งคู่ในวันนี้ และหากมีข้อบกพร่องประการใด ทางเจ้าภาพและคู่บ่าวสาวต้องขออภัยณไว้ที่นี้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้เราทั้งคู่นะคะ คงต้องจบหน้าที่เป็นพิธีกรเพียงเท่านี้ค่ะ และขอมอบหน้าที่ให้กับการร้องเพลงคาราโอเกะ เพิ่มมอบความสุขให้กับทุกๆท่านต่อไป วันนี้ดิฉัน Yulee Saefang ค่ะ และ
ผมสัญญาชาวลิตอมรสิริกุลครับ
ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็จบพิธีการไปแล้วนะคะสำหรับคู่บ่าวสาววันนี้สวยมากต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ที่คู่บ่าวสาวของเรานะคะได้ส่งแขกผู้มีเกียรติถ่ายรูปกันค่ะนี่เลยสวยมาก ก็โอเคค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ